ไปกันที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ได้มีการส่งมอบโครงการเพื่อเป็นของขวัญในวันสงกรานต์และห้วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐให้แก่ประชาชนจังหวัดปัตตานีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกบรรณากร วงสุวรรณผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทำพิธีส่งมอบโครงการเป็นของขวัญวันสงกรานต์ให้กับพี่น้องประชาชน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีส่วนราชการในพื้นที่อำเภอหนองจิก และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สิบสาม ร่วมเป็นสักขีพยานในพื้นที่ตำบลเป้าหมาย ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เพื่อนำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ให้เป็นไปตามพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง และการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทย ตามปณิธานของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่กล่าวไว้ว่าจงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับประกอบด้วยการส่งมอบงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม เพื่อสร้างโครงข่ายเส้นทางในการสัญจรอำนวยความสะดวกแก่ชาวบ้าน โดยการก่อสร้างเส้นทางผิวจราจรลาดยางกว้าง ห้า เมตร ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตร เชื่อมต่อจากตำบลสู่ถนนสายหลักเข้าสู่หมู่บ้าน และพื้นที่การเกษตร ใช้ในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาด โอกาสเดียวกันนี้นะครับยังได้ส่งมอบแผนงานส่งเสริมอาชีพ งานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน ยี่สิบ ราย โดยโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ช่วยส่งเสริมเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
นอกจากนี้พันเอกบรรณกรวงสุวรรณยังได้ทำการมอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขวดให้แก่ราษฎร ตำบลท่ากำชำ รวมถึงส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้นำไปใช้บริโภคในห้วงเดือนรอมฎอนอีกด้วยค่ะ
โดยการก่อสร้างเส้นทางผิวจราจรลาดยางนะครับก็กว้าง ห้า เมตร ระยะทาง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรครับ ขออภัยครับ